ถ้ารุ่ยเจี๋ยไปทำอาชีพต่าง
พยาบาลครับ ฉีดตรงนี้มันจะเจ็บไหมอะครับ หน่อมแนมหาพ่อมึงเหรอ
มอแอไม้เอก แม่ พออไม้เอก
พ่อมึง
ชาไข่มุกหวานน้อยคิวที่ 97 ได้แล้วค่ะ
ใครเขากินชาเป็นแก้วแรกกันวะ
ของมึงแก้วที่ 97 แล้วไอ้ควาย แดกไม่แดก ไม่แดกก็ไป รุ่ยเจี๋ย เอาผ้าไปซักให้แม่หน่อย
ผ้าแม่มึงดิ ก็กูเป็นแม่มึงไง เอาไปซัก มึงเร็วได้แค่นี้เหรอ ช้าชิบหาย ช้าอย่างกับหอยทาก
แต่กูเป็นนางรำภาคเหนือ รุ่ยเจี๋ย จะให้กูเร็วกว่านี้มันไม่ตรงจังหวะนะ
เดี๋ยวจะตัดผมตรงหน้าม้านิดนึง หลับตาดิ นั่นแหละ อนาคตมึงนั่นแหละ มืดอย่างนั้นแหละ
อย่างมึงอะเป็นผ้าเบรกบริษัทหรือไงวะ
แต่ของเฮียเสียที่นมหนูด้วยเฮีย ไม่ได้เสียที่ผ้าเบรกเฮีย
ครูครับ กฎสามส่วนคืออะไรเหรอครับ ช่างหัวพ่อมึง มึงเรียนกับกูอะมีกฎข้อเดียว สอบตกมึงก็ออกไป
ไหน ขอตรวจหน่อย เป็นมะเร็งอยู่ได้อีก 2 เดือน เอา อึ้งหาพ่อมึงเอาไปใช้ชีวิตไป
ชาได้แล้วครับ นี่ ขอบคุณครับ อร่อยมากครับ ใครเขาแดกชาน้ำแร่กันวะ โง่ชิบหาย
เหมือนเราจะเจอสัญญาณเอเลี่ยน มันมีตาออกมาสองข้าง เป็นตาสูงๆครับ เดี๋ยวผมจะลองสื่อสารกับมันดู เฮ้ย ไอ้หอยทาก
หอยทาก เหี้ยหอยทาก ตายเลยอ่ะ
กล่าวตามอาตมา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ท่องเร็วๆ หอยทาก นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปี๊ด งั้นอย่างนี้ได้ไงวะ เล่นแรงชิบหาย เอาไป ใบเหลือง ไม่ ใบแดง ไอ้เหี้ย ออกไป ไป
น้องอลัน น้องอลัน
พ่อออกมารับแล้วน่ะ เห็นไหมน่ะ ไป ไปหาพ่อออกไป
และนี่ก็คือ